รอวงสวิงให้ดีก่อนแล้วค่อยคิดไปทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟ เป็นวิธีคิดของนักกอล์ฟหลายๆคนแม้กระทั่ง ผู้ฝึกสอนหรือโปรผู้สอนหลายๆคนได้กล่าวไว้นะครับลองฟังวิธีคิดแบบนี้นะครับ คนระดับ มืออาชีพหรือโปรอาชีพแล้วทำไมเขาต้องทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟล่ะครับจริงๆแล้วเขาไม่ต้องทำก็ได้เขาหยิบไม้กอล์ฟ ที่สำเร็จรูปหรือเราเรียก OEM spec มาตียังไงเขาก็ตีดีนะครับเพราะเขามีทักษะการสวิงที่ดีเขามีประสบการณ์ในการเล่นกอล์ฟที่ดีจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟก็ได้นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับลองนึกวิธีคิดดูคนหัดกอล์ฟเล่นกอล์ฟใหม่วงสวิงยังไม่นิ่งแต่ดันไปเอาไม้อะไรก็ไม่รู้มาฝึก นะครับคุณจะฝึก ได้ดีหรือมีวงสวิงที่ดีหรือเปล่าครับไม้ยาวยังไงไม้สั้นไม้หนักไม้อ่อนไม้แข็งองศามากองศาน้อยขนาด grip เล็กขนาด grip ใหญ่ นะครับมือสมัครเล่นไม่รู้นะครับคุณก็จะปรับ วงสวิงเข้ากับไม้ ไปโดยอัตโนมัติ นะครับทำไมลองไม่คิดดูว่ามือสมัครเล่นน่ะหรือนักกอล์ฟหัดใหม่ควรจะหาไม้กอล์ฟที่เหมาะสมกับตัวเองเหมาะสมกับสรีระเหมาะสมทักษะการสวิงของตัวเองแล้วค่อยนำไปพัฒนาวงสวิง เห็นไหมครับพวกโปรจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำฟิตติ้งก็ได้นะครับเขามีวงสวิงที่ดีแต่มือสมัครเล่น ควรจะทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟมากกว่านะครับเพราะวงสวิงเรายังไม่ดีเราจำเป็นต้องมีวงสวิงที่ดีด้วยอุปกรณ์แบบไหนที่จะไปส่งเสริมวงสวิงให้เรามีวงสวิงที่ดีและมั่นคงนะครับลองนำวิธีคิดนี้ไปคิดและพิจารณาดูนะครับว่า เราควรจะมีไม้กอล์ฟที่เหมาะสมกับเราตอนเป็นมือสมัครเล่นหรือจะรอให้เป็นโปรก่อนแล้วค่อยไปทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟ ฝากกดไลค์ กดหัวใจ และแชร์ให้เพื่อนๆนักกอล์ฟด้วยกันทราบด้วยนะครับ Tomiya Club Fitting ให้บริการเกี่ยวกับความรู้เปิดคอร์สอบรมเรื่องฟิตติ้งไม้กอล์ฟรวมทั้งให้บริการในการทำฟิตติ้งไม้กอล์ฟนัดเวลาเข้ามาพูดคุยกันนะครับ